สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะกับ DJI Phantom Thailand Live ทุกวันศุกร์ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือ สองพันยี่สิบ ของเราเป็นเดือนธันวาค่ะ เทศกาลแห่งความสุขกำลังจะมาอีกหนึ่งเทศกาลนั่นคือ คริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เลยมาในธีมแบบมีหูเขากวางนิดนึงนะคะ เพื่อความสดใสค่ะ เช่นเคยค่ะ พิมพ์กับทีมงานก็ได้นำทริปดีๆ ทริคดีๆ สำหรับการถ่าย Drone และอุปกรณ์ทุกอย่างของ ดี เจ ไอ มาแบ่งปันกันเช่นเคยค่ะ จากหัวข้อที่เห็นไปนะคะก็คือหัวข้อเกี่ยวกับการถ่ายมุม Top View ซึ่งหลายๆท่านค่ะ ไม่รู้ว่าทำยังไง ก็คือบอกเลยว่าปกติที่เราถ่ายกล้องหรือว่าถ่ายจากมือถือสมาร์ทโฟนเราอะเราไม่ได้ชินในการกดกล้องลงไป เก้าสิบ องศา เพราะฉะนั้นมุม Top View เนี่ยเราก็อาจจะละเลยนิดนึงว่า Drone มันสามารถก้ม เก้าสิบ องศาไป เพื่อดูวิวทัศนียภาพของจุดจุดนั้นได้ครบเลยนะคะ ก็เลยนำภาพตัวอย่างพร้อมกับ Top View เนี่ยสามารถบอกเล่าเรื่องราวหรือทำอะไรได้บ้าง มาเป็นไอเดียสำหรับลูกค้าที่เป็น Drone มือใหม่ค่ะ ใช้ Drone มือใหม่ในการถ่ายวิดีโอและก็ภาพได้มากกว่าที่คุณคิดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพที่เราเก็บมาฝากกันค่ะสำหรับมุม Top View นะคะก็คือการก้มกล้องลงไปโดยใช้ View Controller ค่ะ View Controller เนี่ยเขาสามารถก้มกล้องลงไปจากกล้องที่อยู่มุมตรงๆนะคะ ตรงหน้าเราก้มลงไปได้เป็น เก้าสิบ องศาเลย ก็คือสามารถเห็นทัศนียภาพทั้งจุดบริเวณรอบๆนั้นได้หมดเลย บางท่านใช้ในการวางผังก็มีค่ะ วางแปลนในการจัดทำโครงการต่างๆก็มี เรามาดูกันค่ะ อันนี้จะเป็นภาพตัวอย่างนะคะที่ PhantomThailand เคยเอาลงไปแล้วในแฟนเพจ แล้วก็ที่พิมพ์ได้ไปเก็บบรรยากาศมาจากทางเมืองเหนือ ซึ่งอากาศหนาวๆนี้น่าไปเที่ยวมากค่ะ ก็มีบางส่วนที่พิมพ์ไปถ่ายมา เป็น เป็นพวกนาขั้นบันไดและก็นาธรรมดาค่ะ อ่า มาดูรูปแรกเลย นี่ค่ะ สำหรับรูปแรกนะคะ ก็มีการจัดองค์ประกอบของภาพค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่ง พิมพ์พยายามให้เขาอยู่ตรงจุดตัดของเส้นขีดเก้าช่องนะคะ จะได้ดูมีอะไร เจ้าทัดหนีเที่ยวหรอครับ ทัชชี่มีงานค่ะ งานราชงานหลวงงานเรี่ยราดค่ะ นิดหนึ่งนิดหนึ่งค่ะ ทัดหนีเที่ยวนิดหนึ่งค่ะ โอเค นี่แหละค่ะ สำหรับภาพแรกนะคะ ซึ่งมุมเดิมพิมพ์ก็ถ่ายเพิ่มมาค่ะ ก็จะเป็นภาพนี้ พิมพ์แค่ย้ายไป อันนี้จะเป็นแบ่งสองส่วนเลย ก็ต้องคิดดูนิดนึงว่าเราชอบมุมมองภาพประเภทไหน อันนี้มาทำให้ดูเป็นไอเดียนิดนึงนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้พิมพ์บินออกห่างนิดหนึ่ง สังเกตระยะในการบินและความสูงนะคะ กับการถ่ายลักษณะ Top View เนี่ย เก้าสิบ องศา มันจะมีความสัมพันธ์กัน ยิ่งเราบินสูงขึ้นไปมาก เราก็จะได้มุมที่เยอะมากขึ้น เก็บทัศนียภาพได้มากขึ้นค่ะ วางแปลนได้เยอะขึ้นด้วย เป็นประมาณนี้ค่ะ เนอะ ลองใช้กันดู ขอบคุณค่ะ ชมสวยพิธีกรใช่ไหมคะคุณพี่ กึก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  โอเคค่ะ มาดูต่อไปค่ะ สำหรับต่อไปอันนี้จะเป็นนาขั้นบันไดค่ะ พิมพ์ก็ลองเก็บทัศนียภาพมา พิมพ์ใช้ตรงนี้เป็นจุดที่อยากจะเก็บนะคะ เขามีทิวของต้นกล้วยด้วย เพลินเพลินตาค่ะ เอาไว้ใช้เป็น background ได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของ อันนี้ถ่ายที่บ้านปลายนาค่ะ จริงๆเราเคยจัดทริปที่บ้านปลายนาค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดหมดอะไรแล้วทีมงานพร้อมก็เดี๋ยวจะติดต่อพี่ไปแล้วก็อาจจะมีทริปนะคะ แบ่งปันประสบการณ์กัน รูปครับ แต่พิธีกรน่ารัก โอ้โห ขอบคุณค่ะคุณพี่ ลูกค้าที่น่ารักที่สุดในโลกเลยค่ะ โอเค นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นมุมบ้านปลายนาเหมือนกันค่ะ สังเกตดูดีๆ อันนี้สามารถจัดวางองค์ประกอบได้หลายแบบ จะไว้จุดตัดเก้าช่อง ไว้ตรงกลางที่เป็นส่วนสำคัญก็ได้ เราจะเห็นหมดเลยว่าทุ่งนาเป็นยังไง ข้าวเป็นยังไง ปลิวไสวขนาดไหนนะคะ อันนี้มุมแนะนำค่ะ เวลาเราใช้เนี่ยมันจะมีความโดดเด่นและก็แปลกตาเนื่องจากว่าปกติเวลาเราถ่ายภาพหรือวิดีโอด้วยกล้อง Handycam หรือกล้องต่างๆ ที่เขาไม่สามารถบินได้อะเราไม่สามารถเห็นมุมแบบนี้ได้นอกจากเราจะขึ้นเครื่องบิน ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ขึ้นฮอหรืออะไรที่มันสามารถบินได้ เพราะฉะนั้นการที่เรามี Drone อยู่ตัวหนึ่งค่ะ เราสามารถสร้างสรรค์ผลงานภาพได้มากกว่าที่เราคิด ลองบิน survey สถานที่แล้วลองทิวกล้องลงค่ะ เราจะเห็นว่าด้านล่างอ่ะมันมีมุมที่แปลกตาหลายๆมุมเลย โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นวิว city วิวเมือง แต่ต้องดูก่อนนะคะว่าได้รับอนุญาตให้บินแล้ว มันจะมีความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละที่มากเลยค่ะ อ่า มาดูตรงนี้ เวลาเราถ่ายอยากจะถ่าย portrait เท่ๆก็ใช้ได้ค่ะ ลองเลือกสีเลือกโทนภาพที่มันเรียกว่า background ที่สะดุดตา ก็จะทำให้เราเด่นขึ้นมาหรือต้องการเน้นอะไรสักอย่าง ลองเลือกสีที่ตัดกันค่ะ จะทำให้มีเอกลักษณ์มากเลย นี่ ต่อมาค่ะ create ภาพด้วยอุปกรณ์ประกอบฉากหลายๆอย่าง เคยเห็นเขาถ่าย baby กันไหมคะ ถ่าย baby หรือว่าการถ่ายมุม Drone top view เนี่ย แล้วก็ไปวาดบนทราย มีอุปกรณ์มี prop มีเชือก มีผ้าห่ม มีต้นไม้ทำเป็นรูปต่างๆค่ะ เราสามารถทำได้เช่นกัน มันจะทำให้เรามีภาพที่มีความคิดสร้างสรรค์ เอาไปเล่นกับลูกหรือว่าเพื่อนๆก็จะสนุกไปอีกแบบค่ะ ลอง create ภาพแล้วแบ่งปันกันเข้ามาได้นะคะ สำหรับภาพสุดท้ายนี่เลย เวลาเราไปเดินทางค่ะ ปกติเราก็จะถ่ายเป็นแนว สี่สิบห้า องศา หรือว่าเป็น Bird Eye View ปกติ ลองเปลี่ยนเป็น Top View ค่ะ เราจะเห็นว่าทั้งสองฝั่งข้างทางเนี่ย ยิ่งถ้าเกิดขึ้นไปภูเขา ไปน่าน ไปถนนลอยฟ้าหรืออะไรแบบเนี้ย มันจะมีเอกลักษณ์ของถนนของเขา ทั้งสองฝั่งข้างทางเนี่ยสวยงามมากค่ะ นี่เป็นอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้ถ่ายได้ Mavic ทู Pro ค่ะ ผลงานนี้มาไกลค่ะ นี่ เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างกันคร่าวๆค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับมุม Top View ที่เอามาฝากกันวันนี้ เห็นว่าตอนนี้โดรนกำลังเป็นที่นิยม ซึ่งทุกท่านที่ลองเอาไปบินถ่ายนะคะ ก็ลองใช้มุม Top View ดู จะได้ภาพแล้วก็มีการ create ออกมาให้ไม่ซ้ำใคร ส่วนใหญ่เวลาเราถ่ายอ่ะมันไม่ซ้ำกันแน่นอน เพราะ Top View แต่ละที่ หรือแม้แต่ถ่ายในที่เดียวกัน แต่ละคนละช่วงเวลาสถานที่มันมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ เพราะฉะนั้นลองถ่ายดูนะคะ จะได้บรรยากาศครอบคลุมกันเลยทีเดียวค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ทาง Facebook Fanpage ค่ะ ดี เจ ไอ PhantomThailand เดี๋ยวพิมพ์ต้องขอลาไปก่อนละ เดี๋ยวสองทุ่มเรามีนัดกันค่ะที่ไลฟ์ทาง Lazada อย่าลืมติดตามนะคะ มีแจกโค้ดส่วนลด แล้วก็จะบอกว่าลดมากที่สุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ไปดูต่อกันใน Lazada ของ PhantomThailand นะคะ พรุ่งนี้ สิบสอง เดือน สิบสอง แล้ว สิบสอง สิบสอง ลดแหลกแจกกันไปเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วเราพบกันอีกครั้งในช่องทางทาง Lazada และ ห้า สาขาของเราเปิดเหมือนเดิมนะคะ สำหรับตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากทราบเรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลย เดี๋ยวพิมพ์จะทยอยเข้าไปตอบให้ช้าหน่อยแต่ตอบให้แน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว พบกันอีกครั้งในศุกร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย